ปฏิจฉันนสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างนี้ ปิดบังไว้จึงเจริญ เปิดเผยไม่เจริญ สามอย่างเป็นไฉน คือ มาตุคาม ปิดบังเอาไว้จึงจะงดงาม เปิดเผยไม่งดงาม หนึ่ง มนต์ของพราหมณ์ ปิดบังเข้าไว้จึงรุ่งเรือง เปิดเผยไม่รุ่งเรือง หนึ่ง มิจฉาทิฏฐิ ปิดบังไว้จึงเจริญ เปิดเผยไม่เจริญ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างนี้แล ปิดบังไว้จึงเจริญ เปิดเผยไม่เจริญ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างนี้เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง สามอย่างเป็นไฉน คือ ดวงจันทร์เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง หนึ่ง ดวงอาทิตย์เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง หนึ่ง ธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศไว้แล้ว เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างนี้แล เปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไม่รุ่งเรือง